อ่ะเอาแล้วครับผม สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม พามาดูรถขุดในป่าครับ นะครับผม วันนี้เป็นรุ่น10นะครับ เป็นรุ่น10เลยวันนี้ SM KOBELCO นะครับนี่หา รุ่นยอดนิยมนะครับไม่ใช่ซานี่นะวันนี้ พามาดู อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมครับ นี่อุ้ยแต่งสวย โอ้โห จะ5 โมงแล้วครับ ไม่รู้เขาทำ มาไม่ทันคุณผู้ชมมาช้าไปหน่อยแต่ก็ได้ดูอยู่นะครับ ได้ดูอยู่ได้ดูอยู่ นะครับผม โอ้โหชอบเสียงปั๊มมาก เสียงปั๊มนี่ เร็วเร็วจัดเลยว่ะ ความเร็วจัดจ้านนะครับ เร็วมากเร็วมาก ใกล้จะเลิกงานแล้วครับใกล้จะ5 โมงแล้วแต่ไม่รู้ว่าเลิกตอนไหน นะครับผม เรียบร้อย อย่าบอกนะว่าเสร็จแล้วเนี่ย แต่งแรง ทำ ทางครับ ปั้นทาง ไม่ได้ดูตอนเขาเคลียร์ลิงนะครับ โอ้ฟันแหลมปิดเลย นี่ครับ ฟันแหลม โอ้โหเมื่อกี้ 0.93 นะครับ โกเบ เราไปดูข้างหน้ากันนะครับ ดูหลายๆมุมหน่อย รีบมาเลยผมรีบมาเลยรีบเลิกงานรีบมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโกเบด้วยนะครับ เฮ้ย เร็วมากเลยอ่ะคนขับ มันจะวัยรุ่นนะครับ เร็วมากเร็วมาก เดี๋ยวเรา มาดูตรงนี้นะครับ เอา ทำทางนะครับคุณผู้ชม ทีมงานเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อ๋อ เร็วมากเลยอ่ะเร็วจัดเลยอ่ะ เร็วจริงนะครับ ขึ้นอยู่กับคนขับนะครับปัจจัยหลักนะครับผม เร็วมากเลย ความเร็วจัดจ้านอ่ะคุณผู้ชม ดูรถขุดดูรถดำนะครับวันนี้ไม่ได้ตีป่านะวันนี้แต่ว่าลอยตีไปแล้วนะครับ ลอยตีไปแล้ว โอ้โหกระดกนิดหน่อยกระดกนิดหน่อย เร็วมากเร็วมาก เร็วมาก หลอดไฟนี่ผมเคยดูตอนกลางคืนไปแล้วนะครับ ไม่สว่างครับไม่สว่างเท่าซานี่นะครับหรือว่ามันเร่งได้ก็อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่หลอดไฟ ไม่รู้เป็น LED หรือเปล่า เร็วมากเร็วมาก ดูดิ เราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับคุณผู้ชม รอยตีป่าไปนะครับแหมเราไม่ได้มาดูอ่ะอันนี้น่าจะทำทางเข้านานะครับ ไกลอยู่นะเนี่ย ฟันแหลม ไม่ใช่ฟันเดิมนะครับ กระจกนาซ่านะครับโอ้โหนี่รถไฟรุ่นของแท้นะครับ <laughs> มีกระจกนาซ่านะครับ มีมิชลินแต่งสวยด้วยนะครับ ทำงานอยู่ในป่าเลยครับ ป่ามัน เราไปดูข้างบนบ้างดีกว่าคุณผู้ชม โอ้ป่าอ้อยครับติดป่าอ้อยเลย ติดป่าอ้อยแล้วฝุ่นกระจายครับคุณผู้ชม เมื่อกี้นี่เสริมแผ่นเหล็กด้วยนะครับ อาร์มก็เสริมนะครับ กระบอกสี ฟ้าครามหรือเปล่านะครับ ฟ้า ฝุ่นกระจายครับช่วงนี้ วัน เดือนมกรานะครับฝนไม่ตก โอ้เร็วมากเลยอะ ความเร็วจัดจ้านนะครับ เร็วจัดจ้าน ซูมหน่อยครับผู้ชม กีใหญ่นะ21 ตันนะครับ ฟันแหลมกระจกนาซ่าโดยมีมิชลินก้มหน้าด้วยเนี่ย เฮ้ยมีปลาหาปลาสักหน่อยไหมเนี่ย ทำทางครับ ลอกนาโอ้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เขายังอยู่นะมาถ่ายอีกนะครับเอ้าไฟ เดินหน่อยครับเดินหน่อย ไม่มีกล้องหลัง เดินนะครับ ไม่มีกล้องหลังครับไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ สวยมากสวยดี โอ้นานๆจะได้เห็นนะครับแถวนี้ เพราะว่ามาแถวบ้านครับงานหมู่บ้านนะครับ แถวบ้านผมนี่แหละ โอ้เร็วเร็วเร็วจัดจ้านเลยอ่ะรถสวยนะครับ แต่งแรง ไว้แซงอะไรวะ เดี๋ยวอ่านไม่ทัน แต่งแรงไว้แซง ไว้แซงผัวมึงนะครับผม หวานเจี๊ยบ วัยรุ่นหมู่ห้านี่มีดาวด้วยนะครับ โอ้มิชลินด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาว่ะผู้ชม เร็วมาก โหมดอะไรก็ไม่รู้นะเร็วจัดเลย เร็วมากครับ ได้ อ๋อ เอา กดไฟแล้วนี่เนี่ย <laughs> กดไฟแล้วครับ เฮ้ย กดไฟโชว์หน่อยครับ นี่ กระจาย อุ้ยฝุ่นเยอะจม เอา โอ้เร็วเร็วมาก SM นะครับนี่ฟันแหลม สลัก มีเสียงนิดหน่อยนะครับ มีเสียงคลางเล็กน้อยนะครับ เสียงคลางเป็นเอกลักษณ์ ของโกเบนะครับ นี่เป็น 1x ซูม 1x มันก็จะได้ไกลๆหน่อยนะครับ ทำทางครับ ทางน่าจะเป็นทางเข้านา เข้ามานานะครับ น่าจะงานชั่วโมงนะครับเดี๋ยวถ้ามันค่ำยังไงก็ผมพาดูตอนกลางคืนด้วย นะครับผมเมื่อกี้เขาเดินตีป่ามาเราไม่ได้ดูนะครับผมเพิ่งมา เอายังไงเอา อุ้ยฟันแหลมแหลมขุดง่ายมาก เดี๋ยวเราพาอ้อมไปดูฝั่งนู้นนะครับ นี่ เราอ้อมไปดูฝั่งด้านนู้นบ้างดีกว่าคุณผู้ชม พาอ้อมมาดูบั้นท้ายหน่อยครับ มาฟังเสียงคลางกันหน่อย นี่ พามาฟังเสียงคลางนะครับ ดูท้ายเลย โอ้สวยมากเลยอะเนาะ แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบแคทคือแคท Next Gen นี่แถวนี้คือแทบไม่มีเลยครับคุณผู้ชม Next Gen นี่ไม่ต้องถามหาเลยครับไม่มีนะครับ โอเบรุ่น10ยังหายากเลยครับส่วนมากรุ่น8นะครับแล้วก็ซานี่ ครับ SM นี่ยังพอหาได้นะครับ รุ่น10หายากแล้วนะครับ โอ้ฟันแหลม ยอดมากเลยอ่ะ งัดกับงัดเอ้ย แรงใช้ไม่ค่อยเยอะครับเน้นความเร็วครับงานแบบนี้ เน้นเร็วเน้นเร็ว นี่ครับมาฟังเสียงปั๊มด้านท้ายนะครับ เร็วมากเลยอ่ะ เร็วเร็วจัดจ้านเลยอ่ะในเกมน่าจะมีแบบนี้บ้างเนาะ เร็วมากเลยครับ หมดไฟแล้วครับ เฮ้ย ดินอ้อยนะครับขุดอ้อยไป เพิ่งตัดอ้อยไปนะครับ ฝุ่นเยอะหน่อยครับช่วงนี้ ฝนไม่ตก ทั้งฝุ่นละอองทั้ง PM นะครับโอ้ย ฟังเสียงบั้นท้ายนะครับไม่มีกล้องหลังนะครับ ไม่มีกล้องหลัง ไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ แต่มีมิชลิน ไพลอต โอ้โหรอยเขาตีป่ามานะครับแต่หัววันแล้วนะครับ รอยเขาตีป่ามา อันนี้มาดูการปั้นคันนานะครับ ปั้นทาง ปั้นจากคันนาทำเป็นทางนะครับหน้าตรงนี้น่าจะเป็นต้นไม้นะครับ อันนี้พามาฟังเสียงบั้นท้ายนะเดี๋ยวกลับ ไปดูข้างหน้า เดินหน่อยครับ เดี๋ยวพาดูตอนมืดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าน่าจะมืดแล้วเพราะว่างานนี้ก็ มันคิดว่าน่าจะค่ำนะครับดูเหลืออีกเยอะเลย เดี๋ยวพาดูตอนมืดๆด้วย ได้ดู2วิดีโอ SM ทำไม โลโก้ SM เป็นแบบนั้นอะ โลโก้ SM ปลอมหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะครับ โอ้สติกเกอร์เต็มเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่รู้ช่องไหนบ้างนะครับ ตรงอาร์มนี่มีเสริมแผ่นเหล็กพิเศษด้วยนะครับ3แฉก โอเคมีเสริมแผ่นเหล็กนะครับ อาร์มมีเสริม หมดไฟแล้วครับ ไฟอ่ะหมดไฟโชว์หน่อยอ่ะ ไปอยู่ฝั่งนู้นไม่ได้ครับมันเหนือลม โดนฝุ่นเต็มๆนะครับเราต้องอยู่เอ้ยมันอยู่ใต้ลมเราต้องอยู่เหนือลม ยอดสุดยอด ไป อุ้ย อุ้ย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 เจอควันแล้วคุณผู้ชม คุณเจอควันรถคุณเจอควัน เอา คุณเจอควันแล้วทีนี้ เอา เจอควันนะครับ ควันไม่หายนะครับ ควันไม่หายควันไม่หาย ยอดสุดยอดเร็วมาก เดินครับ นี่ยังไงเนี่ย นี่ครับKOBELCO ขึ้นสวยมากนะ รุ่น10นะครับอันนี้มีรูเสริมปีกด้วยนะครับ สวยนะคุณผู้ชม สวยมากนะครับ น่าจะ หลายชั่วโมงอยู่นะครับ SM เดินหน่อยครับ เดินหน่อย เร็วมากนะครับ ขับเร็วมาก อะไรอ่ะเลิกงานครับ อุ้ย เพราะอะไรบอก ฮะ
ช่องอะไร
The Taylor
ฮะไปก่อนไปก่อน
The Taylor ดินแข็งมาก ดินแข็งนะครับ ดินแข็ง ไฟลุกแล้วเอาขุดไฟสักหน่อยครับ เล่นกับไฟสักหน่อยคุณผู้ชม เฮ้ย เล่นกับไฟสักหน่อยครับ นี่ครับรถขุดไฟ ขุดไฟสักหน่อยครับ คนขับรู้สึกว่าจะเหม่อบ่อยนะครับ ขุดไฟหน่อยขุดไฟหน่อย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โห ไฟล้วนๆเลยฝุ่นล้วนๆ ข้างล่างเลยครับ แต่ว่ามันเป็นฝุ่นอะ ดินเป็นก้อนด้วยนะครับ โอ้คนขับแบบฝีมือมากนะครับคุณผู้ชมเร็วมากเลยอ่ะ ขับได้เร็วมากเลย KOBELCO นะครับ โบกี 0.93 แต่งนาซาเลยนะครับ ถ้าวัยรุ่นขับก็จะประมาณนี้แหละ ไป เดินนะครับ โอ้โหดูท่าเดินเลย เอาเล่นกับไฟหน่อยฮึบ ฮึบดี เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่เป็นไงอ่ะ ไฟนะครับฟันแหลม นี่ครับ โอ้ดินแข็งนะครับดินแข็ง แต่ฟันแหลมนะไม่ต้องห่วง ดูมุมล่างกันหน่อยนะครับ รู้สึกว่า ไฟจะหมดแล้วนะครับ แหมไม่ได้เห็นโกเบตีป่าเลยคุณผู้ชม มีหาปลาสักหน่อยไหมเนี่ยอยากเห็นมากเลยอะ เราแบ่ง part ไว้เพียงเท่านี้ไหมเดี๋ยวจะ เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเขาจะเลิกงานยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้ คือมันเป็นมีหน้างานเดิมอ่ะมันไม่เหมือนตีป่า นะครับผม หน้างานเดิมอ่ะ ไม่เหมือนตีป่านะครับ แต่รถสวยนะครับรถสวย พอแล้วเหรอ พอแล้วพอแล้ว
โอเคงามแล้ว แล้วแต่โชเฟอร์ที่เขา แล้วแต่เรา ฮอด6 โมงบ่ เห็นต้นตะเรา จากนี้ไปฮอดอันมันอีง้ออยู่ให้หน้าเรานั่นล่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวดูตอนเกือบค่ำอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ